ทำความสงบ
สำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจ ตัวสังวระ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ท่านตรัสสอน ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อสังวระ คือสำรวม การประพฤติธรรมเราจะต้องสำรวม คือมีสติ ควบคุม กาย สติควบคุมวาจาสติควบคุมจิต เป็นไปเพื่อสังวระเป็นไปเพื่อปหานะเพื่อความละ ละวาง เป็นไปเพื่อความปล่อยวาง ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความผูก นักบวชทั้งหลายท่านก็จะไม่มีอะไร สละมาแล้วท่านก็ไม่ได้เป็นผู้สะสม ฆราวาสทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ปหานะในใจของเราเนี่ย ละวาง ท่านจึงวางทานในเบื้องต้นให้รู้จักสละ สละความตนีทีเหนียวในใจของเรา ปหานะมันก็เกี่ยวข้องกับทานศีลภาวนา มันเป็นไปเพื่อความละ นะ ไปปฏิบัติไปแล้วจิตมันก็ เกิดความเบื่อหน่าย นะ เบื่อหน่ายในการที่เราจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นะ เบื่อหน่ายในการที่เราต้องแบกขันธ์ห้าด้วย เป็นภาระตั้งแต่ตื่นนอน จนหลับนอนนะ แบกภาระแม้ทั้งว่าความเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็แบกมันอยู่ นะความ เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่แบกความแก่ ความ เจ็บนะ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ต้องทิ้งมัน ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย นะ มันจะทำให้กายคลายกำหนัดว่าเกิดวิราคะขึ้นคลายกำหนัด ความยินดี ความไม่ยินดี อย่าไปคิดว่าคลายกำหนัดความยินดีแต่ไปติดความไม่ยินดี คือว่า เมื่อคลาย ความไม่ยินดีมันก็คลายความยินดี ไปพร้อมกันนั่นแหละ เรียกว่าเป็นสติรู้รักษาจิตของเรา ท้ายที่สุดเป็นไปเพื่อนิโรธะ ความดับทุกข์ ไม่เหลือ พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้แล้วว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่แล้วก็ทุกข์เท่านั้นที่ดับลง นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ เมื่อเราท่านทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรม นะมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นนะ ถ้าปฏิบัติไปแล้วมัน เห็นแต่ความสุข มันก็ต้องปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆจนถึงว่ามันเห็นมีแต่ความทุกข์ ทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสเช่นนั้น เพราะว่า สังขารทั้งหลาย พระองค์ก็ตรัสไว้แล้วว่าเมื่อมีความเกิดก็ย่อมดับลง ไอ้สังขารก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมันอุบัติขึ้นมา มันก็ย่อมดับลงเป็นธรรมดา เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่ในท่ามกลางและดับสลายในที่สุดเป็นธรรมดาเหมือนกัน เนี่ยเราก็ต้องให้เห็นถึงความเป็นธรรมดา นักภาวนา ถ้าเราไปติดสุขมันก็ไม่เห็นทุกข์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็พยายามหนีทุกข์ เพราะความเคยชินมันเป็นอย่างนั้นนะ ในชีวิตประจำวันในอิริยาบถการเคลื่อนไหว ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลานี้เป็นตัวบัง ปิดบัง ความเป็นทุกขัง ปิดบังความเป็นอนิจจัง ปิดบังความเป็นอนัตตา อิริยาบถกายที่เคลื่อนไหวมันปิดบังพระไตรลักษณ์ นะ เพราะถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆนะมันก็จะเห็นพระไตรลักษณ์นะ มันเรานั่งอยู่เงี้ย ไม่เคลื่อนไหว นะเดี๋ยวเห็นทุกขเวทนาเกิดขึ้นแน่นอน จากนั่งปกติไปสู่ทุกข์นั่นแหละอนิจจังมันไม่เที่ยง ทุกข์มันทุกข์ความเปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ไม่ได้ความบีบคั้นก็ได้ นะเห็นถึงความเป็นอนัตตาเพราะบังคับมันไม่ได้ว่า ให้มันหยุด ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันปวด มันบังคับไม่ได้ มันแสดงความเป็นอนัตตา เพราะการที่เรานั่งอยู่เฉยๆนี่ ใช้สติรู้ นะ ตั้งมั่นอยู่ภายในกาย มันก็จะเรียนรู้ถึงความเป็นพระไตรลักษณ์ แต่ในชีวิตประจำวันเรามันเคลื่อนไหวตลอดเพราะมันจะปวดหน่อยมันก็เคลื่อนไหว มันหนีเรียกว่าหนีความจริง มันก็เลยไม่เห็นพระไตรลักษณ์ พอไม่เห็นพระไตรลักษณ์มันเลยสำคัญมันหมายว่าร่างกายนี้คือเรา จิตนี้ก็คือเรา ขันธ์ห้าคือเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นตัวตนของคนอื่นเขา เป็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมีชื่อมีสมมุติมาเรียกมันก็สำคัญมั่นหมาย เราก็สำคัญมั่นหมาย แต่ทุกสิ่งมันตกอยู่ภายใต้ความเป็นพระไตรลักษณ์ มันต้อง ตั้งอยู่ไม่ได้ท้ายสุดดับสลาย พอสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันพังลงไปเนี่ยเราก็เลยรับไม่ได้ โดยเฉพาะยิ่งเมื่อความตาย เข้ามาเยือน จะเป็นเราก็ดีจะเป็นคนที่ อยู่รอบข้างเราก็ดีที่เรารู้จักรักใคร่ก็ดี มันก็เลยรับไม่ได้ พอจะดับสลายจริงรับไม่ได้เพราะจิตมันไม่เคยเห็นถึงความจริง แต่มันเห็นอยู่ทุกวันอยู่เห็นคนเกิดแก่เจ็บตายแต่มันไม่ได้ ซึ่งเข้าไปในจิตในใจของมันมันไม่ได้น้อมมาพิจารณา เราจะต้องน้อมมาพิจารณาสอนจิตสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เห็น ถึงความจริงให้จิตมันเห็นถูกที่เรียกว่า เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้น มรรคมีองค์แปดนี้ข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิพระองค์ทรงวางไว้ ถ้าจิตของเรามันเห็น เข้าถึงสัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริงแล้ว ไอ้ มรรคอีก7ข้อมันก็ตามมา เรียกว่าตามมาเป็นขบวนตามมาเป็นลูกโซ่ เห็นถูกอย่างไรเห็นถูกถึง ความเป็นพระไตรลักษณ์ ร่างกายนี้อยู่ภายใต้กฎแห่งพระไตรลักษณ์ เห็นถึงความจริงที่ว่าอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันก็มีระดับความหยาบ ความละเอียดที่แตกต่างกันออกไป ตามวาสนาบารมีผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติ เห็นอย่างหยาบ ก็ศีลก็เราวัดที่ตัวศีลนะ สัมมาทิฏฐิอย่างหยาบก็คือศีลมันก็ ไม่ได้บริบูรณ์ มีบ้างไม่มีบ้าง สัมมาทิฏฐิอย่างกลาง ศีลก็จะเริ่มบริบูรณ์ สัมมาทิฏฐิ อย่างละเอียดเรียกว่า เป็นสัมมาทิฏฐิจริงๆไม่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าศีลห้าบริบูรณ์ มันวัดตรงนี้ ที่เมื่อความเห็นมันเกิดขึ้นแล้ว นะ ธรรมชาติของจิตมันจะหลง ยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ หลงในกามคุณทั้งห้า ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริงเมื่อ จิตมันไปหลงในกามคุณทั้งห้า เรียกว่าวิปลาส จิตมันวิปลาส จากความเป็นพระไตรลักษณ์ เห็นของไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยง เห็นสภาวะทุกขังเป็นสุขขัง เห็นความไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนว่าเป็นตัวเป็นตน เนี่ยมันวิปลาสนะจิตมันหลง ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริงแล้ว มันจะเห็นถึงความเป็นพระไตรลักษณ์ เห็นของ สวยของงามว่าไม่ใช่ของสวยของงาม แต่เมื่อจิตมันไปเกิดความยินดี ในรูปก็ดี นะ มันจะ เกิดความคิดแก้ไขทันทีเลย แก้ไข ถึงความเป็นพระไตรลักษณ์ เมื่อจิตไปยินดีใน เสียงก็ดี ยินดีในกลิ่นก็ดียินดีในรูป สัมผัสก็ดี ยินดีในรสชาติก็ดี จิตนี่มันจะแก้ทันทีเลย หรือว่าผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ แต่แก้ แต่ว่า มันแก้ไขมันเอง พอจิตมันเกิด เช่นได้ รสชาติอร่อยมันบอกว่ารสอร่อยมันจะแก้ไขทันที สอน บันทันทีเลยว่ามันรสอร่อยที่ไหน รสก็เป็นเพียงที่ว่า มาอยู่ลงในปากเคี้ยวไปแล้วท้ายสุด ลองคายมาดูซิมันจะกินต่อได้ไหม พอกลืนลงไปก็เป็นของ หมักของหมมของเน่าของเหม็นของเสีย มันจะเกิดความคิดขัดแย้งทันทีเนี่ยผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิที่เข้าถึงสัมมาทิฏฐิก็จะเป็นอย่างนี้ ที่พูดวันนี้ก็พอดีนักภาวนาก็ได้มาสนทนาธรรมกันวันนี้ หลวงพ่อก็เลยได้พูด ให้ฟัง เพราะการที่เราฝึกพิจารณาน้อมพิจารณาอยู่เนืองๆ มันก็จะแก้จากมิจฉาทิฏฐิ ให้กลายเป็น สัมมาทิฏฐิ เรียกว่าเป็นความเห็นที่ถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย นะวิชาและจรณะ หมายความว่าวิชาคือความรู้ จรณะคือกิริยาที่แสดงออก ทางกาย ทางวาจา เป็นผู้ที่มี ความเป็นสังวระอย่างบริบูรณ์ นะเพราะผู้ประพฤติธรรมเนี่ย นะ จะมาปฏิบัติได้มีความเจริญก้าวหน้าสังวระเรียกว่าสำรวม จะต้อง ทำกายวาจาและใจของเรา ให้เข้าถึงความเป็นสังวระเรียกว่าสำรวมนั่นเอง เหมือนในนั่งสมาธิในเบื้องต้นหลวงพ่อบอกว่าให้เราสำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจของเรา แต่การสำรวมนี่ไม่ต้องสำรวมอยู่ในทุกอิริยาบถอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา การใช้ชีวิตประจำวันของเราคือการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นแหละ สำรวมมันได้ การสำรวมเนี่ยคือตัวสติสัมปชัญญะ หรือว่าสติรู้ที่จะมาควบคุม กายควบคุมวาจา ควบคุมจิตของเรา นี่ในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ต้องใช้ความตั้งใจ ฝึกมันไว้ มันก็จะมีความชำนาญมากขึ้น จากตั้งใจมันก็จะ เริ่มที่จะเป็นเอง พอเป็นเองปุ๊บมันก็เข้าถึงสัมมาทิฏฐิในภายหลังนั่นแหละ มันเกี่ยวข้องกันหมดเลย ทำอันนี้นะมันก็โยงมาอันนี้อันนี้ก็โยงไปอันโน้น สรุปแล้วรวมกันเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมดเลย ธรรมะของพระเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ทำ 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่อลงมาคือศีลสมาธิปัญญาก็ได้ จากศีลสมาธิปัญญามาเหลือกายกับใจก็ได้ ท้ายสุดมาเหลือที่ใจดวงเดียว ธรรมทั้งหลายที่มีชื่อทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่ที่ใจตัวเดียว มันจะไปแยก ทำบทนั้นทำบทนี้ได้อย่างไร นะท้ายที่สุดมันเป็นอย่างนั้น นะผู้ที่เข้าถึงธรรม นะ ธรรมนั้นก็ มันไม่มีชื่อไม่มีความหมาย มันอธิบายไม่ได้ รับรู้ได้ด้วยตัวเจ้าของ ใครประพฤติปฏิบัติมาก็รู้เห็นได้ด้วยตัวของตัวเอง ผู้ที่รู้เห็นแล้วท่านก็ จะต้องไปถกไปเถียงอะไร จะต้องไปพูดอะไร เนี่ย การปฏิบัติธรรมมันก็มีขั้นมีตอน เพราะสิ่งที่สำคัญนะที่หลวงพ่อจะพูดในวันนี้คือว่าสังวระ จะต้องสำรวมกายวาจาใจของเราให้ได้ตลอดเวลา ในทุกอิริยาบถ ในชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าว่าเราสำรวมสังวระได้นะคือเรากำลังปฏิบัติธรรม จะอยู่ในที่ทำงาน จะอยู่คนเดียว หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เหมือนเราอยู่คนเดียวนะ เราอยู่ในห้องนอนคนเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเราเนี่ยก็ต้องนอนด้วยสังวระ เราจะให้ผ้าผ่อนเวิร์กขึ้นมาแล้วก็เป็นอาบัติ มัน จะทำให้เกิดสังวระ จนเป็นอัตโนมัติพระเจ้าท่านจึงวางสิกขาบทไว้ถึง227ข้อเรียกว่าวินัย ของโยมมีเพียง5ข้อ นะ ที่ของญาติโยมก็สามารถทำได้เหมือนกันจะกิน นอนดื่มทำพูดคิด ให้เรามีสังวระคือสังรวมให้ได้อยู่ตลอดเวลา เป็น ธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะตรัสไว้นะ ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่พวกเธอ ได้ประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อหลอกลวงใคร ไม่ได้เพื่อที่จะเป็นเจ้าลัทธิ ไม่ได้เพื่อที่จะหาลาภสักการะ นะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อให้ใครมานับถือ แต่พรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อสังวระ เพื่อความสำรวม สังวระทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ เป็นไปเพื่อความปหานะหรือว่าความละ นะเป็นไปเพื่อ วิราคะ คือความคลายกำหนัด ความยินดีทั้งหลายทั้งปวง ท้ายสุดเป็นไปเพื่อนิโรธา เรียกว่าดับ ทุกข์โดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ ถ้าการดำเนิน การประพฤติปฏิบัติ นอกเหนือจากสี่ข้อที่พระองค์ทรงตรัสไว้พระองค์ทรงตรัสว่าผิดหมด ที่ว่าอย่าว่าความเป็นนักบวชอย่างเดียว ในส่วนของญาติโยมก็เช่นกัน เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมของญาติโยมหรือของนักบวชมันก็เป็นไปเพื่อความ ดับทุกข์ในที่สุดเช่นเดียวกัน นะ เพราะเราจะไปแยกว่าอันนี้ของนักบวชมันไม่ใช่ เราเรียกว่าของผู้ประพฤติธรรม เราจะเรียกว่านักบวชเลยของผู้ประพฤติธรรม จะเป็นฆราวาสญาติโยมจะเป็นนักบวชมันก็อันเดียวกัน เพราะ สังวระสำรวม จะเดินก็ต้องสำรวม เพื่อทำให้เกิดตัวสติ เป็นการปลุกสติสัมปชัญญะให้มันเกิดขึ้น จะคิดก็ต้องควบคุมความคิดสำรวมในความคิดทั้งหลายอย่าปล่อยความคิด ให้ไปตามกระแสกิเลสตัณหาของเรา นะ แม้คำพูดก็เช่นเดียวกัน เราอยู่กับโลกอยู่กับคนรอบข้าง ทำ ที่พระทรงวางไว้ที่ว่าสังวระนี้ มันก็เป็นเหมือนหลักประกันสังคมอันหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์อยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ก้าวก่าย ซึ่งกันและกัน นะ อยู่ภายใต้ขอบเขตของศีลห้านั่นเอง เพราะการที่เราจะฝึก จิตของเรา ถ้าเราน้อมเอาธรรมก็ ที่ เรียกว่าสังวระนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะมีความเจริญงอกงาม เป็นผู้มีความเจริญงอกงาม นะอยู่ตลอดเวลา เพราะจิตนี้มันอยู่ภายใต้การควบคุมอยู่ภายใต้กรอบ ของศีลห้านั่นเอง จะเป็นศีลแปดก็ดี ศีล10หรือศีล227แต่ว่า พวกเราก็ต้องตั้งใจ ว่ามีความเพียร มีความอดกลั้น ที่จะพยายามที่จะควบคุมกายควบคุมจิตของเราควบคุมวาจาของเรา ทำสังวระให้มันเกิดขึ้น จนมันเป็นอัตโนมัติ นะ ผู้ที่เข้าถึงความเป็นสังวระ ก็คือผู้ที่เข้าถึง สัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริง ผู้ที่เข้าถึงสัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริงก็คือผู้ที่เข้าถึงศีลห้า นะ ที่มีความบริบูรณ์ มีความเป็นอัตโนมัติในตัวของมันเอง เป็นผู้ที่เข้าถึง สมาธิ และเป็นผู้ที่เข้าถึงปัญญาโดยอัตโนมัติ มันแยกกันไม่ออก มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ศีลก็ จะว่าศีลตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ จะว่าสมาธิตัวหนึ่งก็ไม่ได้จะว่าเป็นปัญญาตัวหนึ่งไม่ได้เป็นอันเดียวกันหมด ศีลสมาธิปัญญามาจากไหนก็มาจากสังวระ มาจากไหนก็มาจาก สัมมาทิฏฐิคือความ เห็นถูก จนเป็นปกติ จนจิตนั้นไม่เปลี่ยนแปลงในความเห็นนั้น เห็นจริงอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เห็นจริงในเรื่องของอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดแล้วก็ดับ เห็นจริงในเรื่องอะไร ทุกสิ่งอย่างอยู่ภายใต้แห่งความเป็นพระไตรลักษณ์นี้ไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นจริงในเรื่องของอะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค บรรธรรมทั้งหลายทั้งปวง มันเชื่อมโยงกันหมด ท้ายสุดรวมลงแล้วลงอยู่ที่ใจของเรา ผู้ที่เข้าถึงธรรม ก็เข้าถึงใจ ให้เข้าถึงใจ ก็เข้าถึงธรรม แยกกันไม่ออก วันนี้หลวงพ่อก็ พูดถึงสังวระให้ท่านทั้งหลายลองน้อมไปพิจารณาดูว่า จริงเท็จประการใด ถ้าเราคิดว่า มันเป็นความจริง เราก็ต้องฝึก สำรวม กายวาจาใจของเราสำรวม ในทุกการเวลาสถานที่ สำรวมแม้กระทั่งว่าเราอยู่คนเดียว โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่คนเดียวไม่ทำอะไรที่ว่าตามใจเขา เพราะไม่มีใครเห็น แม้เราอยู่ในสถานที่คนคนเดียวเราก็ต้องสังวระให้ได้ <coughs> จะเป็นการกินก็ดี การดื่มก็ดี การนอนก็ดี แม้กระทั่งในวินัยสงฆ์นะ ท่านก็บอกว่าพระเราจะไป ยืนแล้วดื่ม กินก็ไม่ได้ จะต้องนั่ง แต่มันท่านก็ปรับอาบัติ ที่ญาติโยมเราเหมือนกันถ้าเราจะฝึก เราก็ฝึกให้มันเกิดการสำรวม ผู้ประพฤติศีล ที่เป็นฆราวาส ท่านก็ต้องนั่งให้เรียบร้อย จะกินจะดื่มท่านก็นั่งเรียบร้อยท่านไม่ยืน กินไปแล้วก็พูดหัวเราะสนุกสนานเล่นกันไปไม่มี อันนี้เรียกว่าสังวระผู้ที่เข้าถึงสังวระก็เข้าถึงธรรม วันนี้หลวงพ่อพูด ธรรมให้ท่านทั้งหลายน้อมไปพิจารณาเอวังมีด้วยประการฉะนี้